อืม หิวแล้วหิวแล้ว กินนมค่ะ เก่งมากค่ะ หิวนมค่ะ
หิวยังหิวนม
โอเคโอเค
หาหิวแล้วเหรอ หาแม่เอานมให้น้องเร็ว
มาคิดใช่ไหม มาก่อนมาเลย
โดดได้ แม่ไปดูพี่ลี มาเลย
มากเลยฮะ
ดูสิดูหน้าสิโอ
ดูพุงพุงโตโต
โอ้อ้วนมากเลย
พุงโตโตกินแตงโม10 เม็ด เดี๋ยวทำหัวใจกัน กันละ โอ้ยโอ้ย